ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศตลาดหน่อไม้นะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ
ครับยายใสครับกลับลงสุดท้าย
ค่ำแล้วครับวันนี้หน่อไม้ยายอะไรนะครับนี่
ยายคำใสค่ะ
หน่อไม้ยายคำใส
ไม้ยายคำใสครับ
จ้า หกกอง
หกกล่องมื้อนี้
หก
ร้อยห้าสิบ
เมื่อนี้ครับหกกอง
ร้อยห้าสิบ
ใจบุญ
ร้อยห้าสิบครับ
โอ
ให้ลูก้ไปเลย
โอ้
ว่ากัน
ย
แม่ซ้อนถุงนะแม่ถุงมันถุง
ใหม่มาช้า
สุดยอดสุดยอดซ้อนถุงเขาเนี่ย
มันนี้เนี่ย ซ้อนถุงนะ
เออเดี๋ยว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 
อุดหนุนจากในมือเนาะครับ
อันนั้นเดี๋ยวกองที่เทเลอร์นั่นน่ะ
อืม
แบ่งมาเสื้อแบ่งมันขึงเดียว
อืม
เอาก็มันอันนี้ก็สามตัวนั้นก็สามมันก็เป็น
เฮ็ดอีกถุงนึงก็ได้ ครับนี่แหละ
เออถูกต้องสมัยเอามาสอน
หก ไปละไปเอ็ดเธอหำปรุงไอ้เผือ
<laughs>
อืมนะ
อ้าว
นี่เอา
ครับ
มัดแบบนี้
ครับ มัดข้างในกัน
หน่องามจนว่า
ลองงามขนาดเนาะ
เมื่อแลใบแล้วก็ทุบๆเอาไว้ห่อนมืออื่นก็ได้เฮาไม่
ครับ
หอดมืออื่นก็ได้ครับ
ได้ซ่อมอ่อน
โอ้เนาะ
จ้าเขาเอาไปกรุงเทพนะเขาสร้างแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ครับขนาด
หอดมืออื่นนี่ปัดอันนี้เปาะ
บ่
แกงนะครับแกงก็ได้ต้มก็ได้ครับ
โอ้ครับผมนี่แหละหน่อไม้ยามนี่เนาะ
ถ้าถ้าถ้าปอกแล้วนะ
ครับ
ครับ
ถ้าปอกแล้วนะมันจะเสีย
หน่อไม้บ้านกกอกครับ
หน่อไม้บ้านกกอกเนาะบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลพี่น้องเอ๋ย
ครับ มาผมจะไปส่งให้
อ่ะ
ครับเอาไปเซอร์ท้ายรถเท่านั้นนะครับ
ครับขั้นไหนบ่ครับขั้นนี้นะครับเอาซ้อนซ้อนไหม
นี่นี่เดี๋ยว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 ซ้อนก่อน
ครับ
ซ้อนมันกัน
นี่แหละ
มัดเสียงในนะ
ครับ
ครับมัดเสียงในแล้วข้างนอกในหิ้วไป
โอ้ยได้หน่อไม้เมื่อฝะเมื่อตอนอ้าว
โอ้ <laughs> ได้การครับ
ครับในการในการอ้าวซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ครับ
อ้าว